เริ่มต้นข้อเชิญชวนผู้สนใจค่ะ เข้ารวมเยี่ยมชมนิทรรศการและการสาธิต และจะแสดงสินค้าเศรษฐกิจฐานรากและรวมติดตามการสัมมนาในโครงการสี่ปีสวพประชาชนเพื่อประชาชนนะคะระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนค่ะที่บริเวณสระมรกตชั้นหนึ่งอาคารรัฐสภา ซึ่งสามารถติดตามรับชมได้นะคะทาง Facebook Live เพจวุฒิสภา หรือว่า YouTube วุฒิสภานั่นเองค่ะ ก็สามารถติดตามกันได้นะคะถ้าเกิดหาไม่เจอนะคะ
อืม
ก็สามารถสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code ได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook ที่จะมีการไลฟ์สดรวมถึง YouTube ที่จะมีการไลฟ์สดนะคะ ในโครงการสี่ปีสวพประชาชนเพื่อประชาชนนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นั่นเองค่ะ ก็ไปฟังแลนะคะว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างการสาธิตแล้วก็การแสดงสินค้าเศรษฐกิจฐานรากแล้วก็ติดตามการสัมมนาได้วันนี้เป็นวันแรกด้วย
อา อืม ค่ะ ได้ค่ะ ยังไงก็ไปกันได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวไปกันที่จังหวัดพังงาค่ะ ททท.พังงาค่ะ เขาต้อนรับคณะคาราวานหรอยแรงล่องใต้นะคะ ด้วยบัวลอยลูกชอก แล้วก็เครื่องดื่มสมุนไพรจากท่องเที่ยวชุมชนนั่นเองค่ะ เทสถานีบริการน้ำมันคาลเทค บ้านไส้เสียด ตำบลบ่อแสน อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา นายอุทิศลิมสกุล ผู้อำนวยการ ททท.สำนักงานพังงา พร้อมด้วยกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนบ้านคลองบ่อแสน และก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชน อูข้าว อูน้ำ นาหัวนอน โรงสีปูเจ้า ทำขนมบัวลอยลูกชอก และก็น้ำสมุนไพรในกระบอกไม้ไผ่ รวมกันต้อนรับนายสมชายชมพูน้อย ผอ.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิภาคภาคใต้ ที่นำคณะคาราวานหรอยแรงล่องใต้ ประกอบโดยผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว และก็สื่อมวลชนจากส่วนกลางและก็ภาคใต้ ที่เดินทางเยี่ยมชมสินค้าและก็บริการด้านการท่องเที่ยวในสิบสี่จังหวัดภาคใต้ ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะก็ได้แวะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับจุดเช็คอินสตรีทอาร์ตน้องมาดีเทตลาดกระโสม ก่อนจะเดินทางต่อไปที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
นายสมชายชมพูน้อยก็บอกนะคะว่ากิจกรรมร้อยแรงร่องใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดขึ้นตามโครงการเที่ยวใต้เที่ยวง่ายร้อยแรงได้ทั้งปีค่ะโดยจัดกิจกรรมคาราวานเส้นทางกรุงเทพมหานครสู่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้นะคะระหว่าง สิบห้า ถึง ยี่สิบหก กันยายนใน สิบสอง วัน สิบเอ็ด คืนค่ะเพื่อจะส่งเสริมการค้าสินค้าแล้วก็บริการทางการท่องเที่ยวให้กับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวในภูมิภาคในรูปแบบของคาราวานเปิดโอกาสให้กลุ่มบริษัทนำเที่ยวสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวได้รวมแลกเปลี่ยนทริปท่องเที่ยวดีๆในแต่ละพื้นที่เพื่อจะเชื่อมโยงการท่องเที่ยวในโอกาสต่อไปซึ่งก็จะช่วยผลักดันต่อยอดให้เกิดกระแสการเดินทางกระตุ้นการจับจ่ายของนักท่องเที่ยวที่มีความชื่นชอบในทุกไลฟ์สไตล์ที่ตอบโจทย์ตามคอนเซ็ปต์ภาคใต้ สิบสี่ จังหวัด สิบสี่ สไตล์ในจุดขายที่ต่างกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่หาความสุขได้ในภาคใต้และภาคใต้ไม่มีช่วง low season ในการท่องเที่ยวสามารถร้อยได้ทุกเดือน สามร้อยหกสิบห้า วันก็เลยเป็นที่มาของ สิบสี่ ยี่สิบสี่ สามร้อยหกสิบห้า ร้อยแรงล่องใต้นั่นเองค่ะนี่เป็นกิจกรรมนะ
นี่ภาคใต้เราใช่เที่ยว่ได้ตลอดทั้งปีไม่มี low season นะคะ
ใช ถูกต้อง ในรูปแบบของคาราวาน แล้วก็ที่สำคัญก็มีการต้อนรับกลุ่มนักท่องเที่ยวด้วยบัวลอยลูกชอก
อืม ค่ะ
แล้วก็เครื่องดื่มสมุนไพรนี่ถือว่าเป็นอัตลักษณ์แล้วก็เป็นภูมิปัญญาของพื้นที่ด้วยนะคะนั่นเองนะคะเพราะว่าภาคใต้อย่างที่บอกเที่ยวได้ทั้งปีไม่มี
อื ม ค่ะ อืมอีไปที่ไหน
low season
ใช่แล้วค่ะ